ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ณ เบื้องหน้าที่ทุกท่านนั่งอยู่ในขณะนี้ คือการประดับประดาเพื่อบูชา พระคุณของคุณพ่อพิพัฒน์ลีลารัตนพล ความงดงามที่เรียกว่าตระการตาสำหรับผู้ที่ได้มาพบเห็น คำกล่าวที่ท่านกล่าวไว้ว่า พวงมาลาที่รายล้อม เข้าโอบอ้อมความอุ่นใจ ด้วยรักด้วยอาลัยด้วยสายใยที่ผูกพัน ดอกไม้ทุกๆดอกคือสิ่งบอกงานสร้างสรรค์ ความดีนับอนันต์เพียรมุ่งมั่นตลอดมา ตระการทุกแห่งหนทุกผู้คนคร่ำครวญหา แต่ละดอกคือเหรียญตรา ทรงคุณค่าแห่งความดี ดอกไม้บานบูชาร่าง ที่ลูกหลานของคุณพ่อพิพัฒน์ได้นำมาบูชาบรรจงจัดด้วยความงดงาม คืออนุสาวรีย์ชีวิตที่คุณพ่อได้สร้างมากับมือ จนเบ่งบานตระการตา ปรากฏแก่ทุกผู้คนแล้ว คุณพ่อพิพัฒน์ท่านได้กำหนดท่านได้ดำรงตนให้เป็นเจดีย์ชีวิตที่ลูกหลานกราบไหว้เคารพได้อย่างสนิทใจ คือประการที่หนึ่ง เจดีย์ที่มีฐานมั่นคง การที่คุณพ่อพิพัฒน์สร้างหลักฐาน สารหลักแหล่งแต่งหลักใจ หนึ่งสมองสองมือสร้างชื่อเสียงให้แก่วงตระกูล อดทนเพื่อผลิตผลที่ล้ำค่า อดออมเพื่อมนตราแห่งความมั่งคั่ง สร้างเสรีภาพ อิสรภาพปลดเปลื้องจากพันธนาการแห่งความยากลำบากเพื่อลูกหลานได้อยู่ดีมีสุขต่อไป ประการที่สองเจดีย์ที่ดำรงอยู่ได้ด้วยความงดงาม คำสอนที่คุณพ่อได้สั่งไว้ กำลังใจที่คุณพ่อได้ส่งเสริม สาขาวิชาชีพที่คุณพ่อได้ต่อเติม จากแบบเดิมที่คุณพ่อได้วางรากฐานไว้ คือความงามแห่งชีวิตที่สร้างผลิตผลแห่งความสุขตลอดกาล ประการสุดท้ายเจดีย์ที่เลิศล้ำด้วยความสูงเด่น ท่านพูดอย่างไร ทำอย่างนั้น มือใส ใจซื่อ ถือสุจริตธรรม เป็นเครื่องนำทาง อีกทั้งพูดจริง ทำจริงไม่ทิ้งอุดมการณ์ มุ่งมั่นอย่างเด็ดเดี่ยว จนเป็นคนที่โดดเด่นและสง่างาม เป็นที่เคารพนับถืออย่างมิต้องสงสัย วันนี้คุณพ่อพิพัฒน์ ได้พัฒนากายให้กลายเป็นเจดีย์ชีวิต สถิตมั่นในโลกาแห่งนี้ให้โลกได้จดจำ ให้มีความงดงามได้บันทึกจารึกไว้ตลอดกาล ดั่งนามว่าพิพัฒน์ แปลว่าผู้สร้างความวัฒนาสถาพรอย่างมิมีใครเปรียบปาน กราบเจดีย์ชีวิตจิตบูชา ยอดบิดานามพิพัฒน์ผู้อาจหาญ ลีลารัตนพลขอกราบกราน ยกย่องท่านยอดเจดีย์ที่เกรียงไกร มั่นคงยิ่งหลักฐานการครองเรือน งดงามยิ่งสอนเตือนธรรมสดใส สูงสง่าเด่นวางตนเป็นหลักชัย ก้มกราบไหว้กตัญญูเชิดบูชา ขอเดชะอธิษฐานการบัดนี้ บุญวิถีกุศลธรรมนำเกื้อหนุน แด่คุณพ่อพิพัฒน์ลีลารัตนพลรับผลบุญ สุขเพิ่มพูนแดนสวรรค์นิรันดร์เทอ